พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่านมาแล้วครับ <laughs> งานเทถนนครับ พี่น้องครับงานเทถนนมาแล้วครับ พบกันวันนี้วันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 ตอนนี้ก็ 11:49 นาทีงานที่นี่ไม่มีหยุดเที่ยงหรือว่าหยุดบ่ายโมงสะดวกตอนไหนลุยตอนนั้นนะครับเพราะงานปูนไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาเท่าไหร่ขอให้ปูนเขาว่างเพราะว่าแผนปูนที่นี่งานเขาเยอะมากเลยคิวงานเขาเยอะมากเราจึงบอกว่านัดกันบ่ายโมงก็จริงแต่ว่าเขาว่างเขาก็มาให้เลยก็เลยขออนุญาตเล่าให้ลูกหลานบาโคในฐานะที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ในฐานะที่ทุกคนในฐานะที่เงินทุกบาททุกสตางค์ของที่นี่ล้วนแล้วเกิดจากการบริจาคของพี่น้องเราทั้งนั้นเลยวันนี้ Toy Kuwan ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องลูกหลานบาโคทราบถึงการทำงานวันนี้เราจะเทถนนนะครับจากหน้าศาลหน้าศาลาพบสุขนะครับพี่น้องดูนะครับศาลาวันก่อนเราถึงเทถึงศาลาวันก่อนเนี่ยเทถึงศาลาจากประตูมานี่นะครับนี่42 เมตรแล้ววันนี้เราจะเทต่อ <laughs> เทต่อวันนี้25 คิวครับวันนี้มันยาวกว่าวันก่อนวันก่อนมัน42 เมตรมัน20 คิววันนี้52 เมตรมัน25 คิวเลยพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับว่าเราจะเท25 คิวนี่มันถึงไหนพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย <laughs> ทำงานที่นี่ครับพี่น้องทำงานที่นี่ยังกับทหารเลยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงเลยทำงานที่นี่นะครับพี่น้องดูตาม Toy Kuwan มานะครับคนงานมีทั้งหมด7 คนแต่ว่าทำงานสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามพยายามใช้สรรพกำลังที่มีอยู่ให้งานเดินหน้าเร็วที่สุดพร้อมที่สุดเพื่อพิธีเปิดในวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 ควบคู่กับงานผ้าป่าสามัคคีของสมาคมนะครับพี่น้องนะครับเราเทถึงนี่เลยถามว่าตรงนี้คืออะไรถนนก็จะเลี้ยวมาทางนี้ตรงนี้คือที่จะทำโมหมาทำที่ฝังศพเนื้อที่ไม่ได้เยอะครับผมกันไว้2 ไร่เพราะว่าคนกรุงเทพมีไม่เยอะ <laughs> พี่น้องดูนะครับส่วนที่เป็นโมมานี่เราจะเอารถแมคโครมาเกลี่ยดินปรับดินแล้วก็ปลูกหญ้า ต้นไม้พวกนี้เราออกหมดครับ เพราะว่าคณะกรรมการเห็นว่าควรเอาออก เพราะว่าเอาไว้มันไม่ดี รากมันจะไปชอนไชเกี่ยวกับบรรพบุรุษเราที่ฝังตรงนี้ ก็เลยขออนุญาตรายงานท่านทราบว่าบริเวณนี้เป็นที่ฝังศพประมาณ 2 ไร่ ประมาณ 450 หลุมนะครับ 450 หลุม ต้นไม้พวกนี้เราต้องเอาออกหมดครับ เพราะว่ามันมีผลกับวันข้างหน้า แล้วก็เอาต้นไม้ออก เราเกลี่ยดินปรับดินให้ได้ระดับเรียบร้อย เราก็จะปลูกหญ้า พี่น้องนึกง่ายๆ เหมือนกับสนามฟุตบอลเนาะ เอา มา วันนี้ก็จะขออนุญาตรายงานหลายๆ อย่างให้พี่น้องให้เห็นถึงความคืบหน้าของงานก่อสร้างที่นี่นะครับ พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่าน เหตุที่รายงานบ่อย Toy Kuwan ก็พูดบ่อยครั้งมากเลยว่า ทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของพี่น้องบริจาคมา Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตรายงานทุกช็อตเกี่ยวกับก่อสร้าง อ้าว พี่น้องมาเลย พี่น้องเห็นวิวไหมครับ <laughs> วิวฮวงจุ้ยชัยภูมิที่นี่นี่ ผมเคยออกสื่อแล้วเนาะว่าเป็นแบบไหนเนาะ โอ้โห พี่น้องดู ดู อ้าว มา ปูนกำลังเทแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้างานใกล้ๆ กันนะครับ พี่น้องครับ ผมขออนุญาตต่อนะครับ คลิปหนึ่งมีอยู่ 5 นาที ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 5 นาทีนะครับ พี่น้องดูการทำงาน โอ้โห <laughs> นี่แหละครับ รถคันหนึ่งบรรจุ 5 คิว เราก็สั่งมาวันนี้ 25 คิว แปลว่ามา 5 รถ อันนี้เพิ่งคันแรกนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทยอยมา เทไม่นานนะครับ เทปูนก็ประมาณคันหนึ่งก็ไม่เกิน 10 นาทีเท เพราะว่าสถานที่เราสะดวกมาก มันกว้างขวางอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ดู โอเคพี่น้อง ประเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตรายงานเรื่อยๆ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ Toy Kuwan สวัสดีครับ สวัสดีครับ